โอ้ย แตงก็ซอยแก่ได้อยู่เด้ล่ะเนาะ
เออบักแตงไผมามาวางไว้นี่ว่าหิวพอดีว่ากินน้ำอยู่บ่เนี่ยเนี่ย
กินที่ละโอ้ยกินตัวเนาะบ่กินจังใด
ง่อย
มาว่าหักว่าคนละครึ่ง
มีไผเห็นบ่ว่า โอ้ย โอ้ย แตงก็ซอยแก่ได้อยู่เด้ล่ะเนาะ โอ้ย ไปหาล้างไม้ล้างมือก่อน
บ้ามันนี่คืออากาศดีได้เนาะ
โอ้ยหนาว
โอ้อากาศดีสิ
มันยัง
ลงหนองบ่เฮา
บ้าบ่
อ้าวเนาะ
ไปพอดีเลยเนาะไม่ลงอย่างเออ
มันจะกินปิ้งปลาพร้อมเนาะ กินปิ้งปลาพร้อมตำบักหุ่งแซ่บๆนี่น้องน้องสิเนาะยังคักน่ะ
เฮ้ยว้าวว้าวว้าว
โอ้
ไอ้ซื้อเหล้ามากินนี่หนาววันนี้
มีจักบาท ผมมีสี่สิบบาทเด้ ก็ปั่นมันหันนี่นะ
เออ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
เรามันร้อยสามสิบแล้วเงินบ่พอนี่นะ
พอ กี่ได้เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทบวกกัน ร้อยเท่าไรเหรอร้อยสิบบาท
อืม
บ่พอดอก
เอ้ย
บรรยากาศที่ก็คืออยู่ดอกแก่เราเนาะ
อืม
มันยังแก้หนาวไหม หนาวต้องเหล้าขาวสี่สิบจักสองขวดน้อยเนาะ คัก
เออ
ไปเวลากินก็มันจวดต้องท้องเนาะ
เออนั่นแหละ
เออก็ลงลีแต่น้องน่ะ
บ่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 หนาว
หนาวจังไหนพอได้ตัวเมียลงน้องนี่นะกินเหล้าขาวนะจักสองสามข้วดโอ
โอ ที่ลงไปยัง้เว้ย
ยเนาะ มาจะนั่งเลย
มาเส้นนะ อ้าว
ไม่ยังอีก
แตงไผหัน
เดี๋ยวมากินที่แล้ว
โอ้ย
โอ้
เออบักแตงไผมามาวางไว้นี่ว่าหิวพอดีว่ากินน้ำอยู่บ่เนี่ยเนี่ย
กินที่ละโอ้ยกินตัวเนาะมากินจังใด
ง่อย
มาว่าหักว่าคนละครึ่ง
โอ้
ไงดีเด้อ
ไง
ไงก็ของข่อยเอง
ยังไง
หมูแตง เอ้า กูกินเจ้ากูกินปลายมัน แล้วก็กินเงามันน่ะ
เออ
เงามันน้อย
ชอบหัวแบบพี่ไง
อืมแซ่บดีล่ะ กินอยู่บ่
มึงกินปลาทูบ่มื้อเช้า
บ้า ไม่ได้กินมันลูกกินบนป่า
มึงกินปลาทูเค็มซั่นดอก
กินคือปลาหมึกย่างไง เต่งผู้ใด ก็สียาก็สียารุ่นใหม่ดิคือกินกินเนี่ย บ่มันก็กินกันอยู่
ทูเค็ม
สร้างดอก สียารุ่นใหม่
เนี่ย โอ้ยันยากันบูดบ่
อืมยากันบูด
อุ้ย อุ้ย ลืมบักแตงนี่หว่าโอ้ย กลับไปเอาก่อน ฮึ แตงกู
อืมแอบไม่ต้อง
ยายหนิงกับบักต้อมกินแล้วเห็นได้บ้านนี่ ต้อม
ไม่ยัง
มึงเอาบักแตงกูมากินติ
เออเห็นบักแตงอยู่กองเพียงนี่แม่
เออไม่เหนียวแตงมาไม่ยัง
เนอะ หิวเข่าวพอดีเลยพอดี
หิวข้าวเนาะนั่งกินหมักแตงกันเนาะ
เอาท้อง
แซ่บบ่
แค่หรือมันก็ออกกินเข้มๆนัวๆ
กิน
ปลาหมึกอย่างอันนี้มันกินอย่างนี่กินปลาทูเข้ม
ปลาทูเข้มนั่นนะจังน้อยก็เลยคือแก้มกันพอดี
ปล่อยกินปลาหมึก กินปลาหมึก ไม่ยังจะแซ่บด้วย
เอามานี่
จะเอามายังจะกินอยู่
เออ
เอาพ่อใหญ่หนิงเอามา
กี่กี่กินก็ได้จะกินซ้ำนี่ก็บ่ได้นะเออเออ
กี่ที่กินเท่แตงคืออะไร
โอ้ย
โอ้ย บักแตงกูต้มบักแตงกูหน่วยใหญ่ยังมีหน่วยเดียวนึง อุ้ยบักฮานี่ก็หนาลืมเลยวะดีพร้อมเด้นั่นน่ะ อุ้ย